ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้องที่ติดตามช่อง เอ็น จี เอ็ม ที วี ครับ คลิปนี้ก็ มา อัปเดตกิจกรรมนะครับ จี เอ็ม เอา เจ้า ดี เจม นะครับ ดี เจม ที่อัญมณีนะ สำหรับไปซื้อ ซื้อของซื้ออุปกรณ์นะครับ ผมก็รู้แค่ว่าผมไม่เคยเติมนะ ในเว็บช็อป ทีนี้ ผมได้มา สองร้อยห้าสิบ ฟรีๆนะครับ แต่ไปดูแล้วกันข่าวสาร เดี๋ยวผมจะมาซื้อของฟรีให้ดู เออเนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบ ฟรี ดี เจม กดเข้าไปเคลมนะครับ ใน เอ่อ ในเพจ Facebook นะครับ ฟรี ดี เจม for สิบเอ็ด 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 เนี่ยครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด หรือเปล่า ทีนี้พอได้มาแล้วนะ ผมได้มา สองร้อยห้าสิบ แล้ว ทีนี้ไปดู ปึ้ง เราจะไปซื้อ บัตร เรียกว่าการสุ่มอาวุธดีกว่า การสุ่มที่ สุ่ม อาวุธหรือปืนนะ มี มีหุ่นกับปืน นี่เป็นปืน มีปืนลำโพง ปืนดูดเลือด อันนี้ให้ ได้แปดใบใช่ไหม ทีนี้แผ่นหุ่นยนต์ แผ่นหุ่นยนต์ราคาสองร้อย หุ่นยนต์ แล้วก็มีหุ่นยนต์เนาะ หุ่นยนต์แล้วก็ชิ้นส่วน คนขับ ได้สองใบ ปืนชิ้นส่วนปืนนี้ อีก ปืนลำโพง โอเค ถ้างั้น เราเลือกหุ่นยนต์ดีกว่า สองใบนะครับ เพื่อจะได้หุ่นยนต์ใหม่มาเล่นนะ โอเค งั้นผมเลือกเอาสองร้อยนะ เป็นแผ่นข้อมูลหุ่นยนต์สองร้อยปุ๊บ ปึ้ง ซื้อละ นี่ได้มาแล้วนะครับ การซื้อเสร็จสิ้น เรียบร้อยนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปสุ่มการ์ดเลย สุ่มการ์ดให้ดู นี่ได้มาแล้วสองใบ โอเคครับ มาลุ้นนะเผื่อจะได้เจ้า หุ่นยนต์ Condor นะ ถ้าฟลุกนะ หรือว่าเรียกว่าโชคดีนะครับ สองใบ โอ้โห ได้ชิ้นส่วน Condor ห้าร้อย โอเค อีกหนึ่งใบ โอ้ ได้บัค จีออเล่ มาอีกห้าร้อยนะครับ โอเคนะ สุ่มครบแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เอาข้อมูลข่าวสารมา อัปเดตให้น้องๆดูนะครับ ภารกิจ กิจกรรมพิเศษ ปลดล็อก ได้บัตรมาอีกสองใบล่ะ โอ้ การ์ด silver อีกสองใบ การ์ด silver หุ่นยนต์เดี๋ยวผมค่อยมาแยกสุ่มดีกว่า โอเค ครับ ก็ฝากเพื่อนๆน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอาข่าวสารดีๆมาบอกเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ